สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพามาชมนะครับ รายการจัดสร้างเหรียญนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นรุ่นพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นแรกนะครับ ที่เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกนะครับ ของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับรายการนี้นะครับก็มีการให้เปิดจองนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมปีหกสองนะครับ แล้วก็มีการจัดสร้างนะครับ ปีสองห้าหกสามนะครับ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็จัดสร้างโดยหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ วัดจุฬามณีนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นวัดจุฬามณีสร้างนะครับผมเพื่อนำปัจจัยนะครับ ไปสมทบทุนนะครับ สร้างกุฏิสงฆ์ของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับ ที่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประทับอยู่ตรงกลางนะครับ ผมก็มีความสวยงามนะครับ ทั้งการออกแบบเหรียญนะครับผมก็หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ เป็นผู้ออกแบบนะครับ ผมก็มีความสวยงามนะครับผมก็สำหรับชนวนมวลสารนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ในการจัดสร้างนะครับ ทางหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ท่านก็ได้รวบรวมชนวนมวลสารนะครับต่างๆมาอย่างยาวนานนะครับ หลายสิบปีนะครับ ตลอดระยะเวลานะครับ ที่ท่านสะสมมานะครับ ก็เพื่อที่จะได้นำมาเป็นชนวนนะครับ ในการจะสร้างนะครับ เหรียญนะครับ เพื่อให้มีความเข้มขลังนะครับผมแล้วก็มีพุทธคุณที่สุดยอดนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะให้เราลูกศิษย์ลูกหานะครับ มีไว้บูชากันนะครับผมก็นอกจากท่านได้ทำบุญนะครับ ให้กับวัดแล้วนะครับ ท่านก็ได้วัตถุมงคลนะครับที่ที่ดีแล้วก็เป็นมงคลนะครับ เอาไว้บูชากันนะครับผมก็สำหรับรายการจัดสร้างนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีที่มีการออกแบบที่สวยงามมากๆนะครับ ผมก็เป็นพญาเต่าเรือนแล้วก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประทับอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ตัวอักขระภาษาจีนนะครับ มีมาผสมผสานนะครับ เพื่อให้มีความเป็นมงคลนะครับ ผมก็ที่วงแดงๆไว้สี่วงก็เป็นอักษรจีนนะครับเป็นความหมายก็คือโชคลาภฟ้าประทานนั่นเองนะครับผมนี่นะครับส่วนอักขระยันต์ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นยันต์อันเป็นมงคลนะครับ ก็มาประทับนะครับอยู่บนเหรียญนั่นเองนะครับ ผมก็นี้ก็เป็นแบบนะครับ อันนี้เป็นการปั๊มนะครับ ปั๊มอันนี้ลองพิมพ์นะครับผมก็มีความสวยงามนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเต่านะครับผม อันนี้เป็นด้านท้องนะครับ ด้านท้องของเต่านะครับ นี่นะครับ โค้ดเหลงก็จะอยู่ตรงใต้นะครับ ตรงตรงหัวเต่านะครับผม อันนี้เป็นด้านใต้นะครับ ด้านใต้ ด้านท้องของเต่านั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นการลองพิมพ์ สำหรับรายการที่มีการจัดสร้างนะครับ ผมก็สำหรับเนื้อแรกนะครับ ก็เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับ ลงยานะครับ ผมก็มีลงยาแดงตรงกลางนะครับ ลงยาสีเขียวนะครับ แล้วก็ตรงเท้าพญาเต่าเรือนก็จะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับ สร้าง ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับผม แต่เหรียญนี้จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หนัก สี่สิบสาม กรัมนะครับผม ก็หนักค่อนข้างเยอะนะครับพญาเต่าเรือน อันนี้เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับ สร้างน้อยนะครับ สิบเก้า เหรียญนะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่สูง สี่เซนติเมตรนะครับผม สร้าง สิบเก้า เหรียญสร้างน้อยมาก สำหรับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยาสามสี อ่า อันนี้เป็นหน้ากากทองคำนะครับผมก็สร้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับผม อันนี้เป็นหน้ากากทองคำด้วยนะครับ สีนี้นะครับ เป็นหน้ากากทองคำ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาสามสีนะครับผม อ่า เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ สามสี อันนี้สร้าง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม ส่วนเนื้อนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผม เนื้อเงินบริสุทธิ์เลย เนื้อเงินเพียวๆนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม ก็สร้างไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ สร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม ก็สร้างจำนวนน้อยมากนะครับ ก็เนื้อนวะก็ถือว่าเป็นเนื้อที่ มีพุทธคุณในตัวนะครับ เพราะว่ามีการรวมโลหะถึง เก้า ชนิดนะครับ เพื่อหล่อหลอมมาเป็นนวะโลหะเต็มสูตรนะครับผม สุดยอด ใครชอบนวะก็จะ น่าจะพอทราบกันดีนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อใหม่นะครับผมก็เป็นชนวนชุบแบล็คโรเดียมลายทองนะครับ อันนี้ก็ จะสร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมก็ จะสร้างไม่เยอะนะครับ ก็เป็น เป็นการทำ ชุบแบบใหม่นะครับ ผมก็ทำให้เนื้อนี้มีความสวยแล้วก็ลงตัวนะครับ ก็ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าตอนพระออกนะครับ ก็ราคาแรงมากเลยนะครับผม นี่นะครับ และอีกอย่างจำนวนสร้างไม่เยอะด้วยแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับผม ส่วนเนื้อถัดไปอันนี้เป็นเนื้อนิยมนะครับ ก็กระไหล่ทองลงยาแดงนะครับผม ก็สร้างเพียง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ อันนี้ก็สร้างน้อยมากๆนะครับ สร้างไม่เยอะ ส่วนเนื้อถัดไปนะครับ ก็เป็นซาตินเงินนะครับผม ซาตินเงินก็จะมีความคมชัดสวยงามนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมลวดลายก็จะชัดเจนนะครับผม อันนี้จะสร้างอยู่ที่ สองพัน เหรียญนะครับผม ตัวเนื้อถัดไปนะครับ ก็เป็นซาตินทองแดงนะครับ ซาตินทองแดง ก็จะออกสีทองแดงแล้วครับ แล้วก็ผิวก็จะลักษณะคล้ายๆพ่นทรายนะครับ ก็เป็นซาตินนะครับ ก็สร้างที่ สองพัน เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อถัดไปอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วกรุเก่านะครับ ของกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นหน้ากากกระไหลทองนะครับผม หน้ากากกระไหลทองนะครับ อันนี้ก็สร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ สร้างไม่เยอะนะครับ เหรียญนี้มีการให้บูชาทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนเปิดจองไม่ได้ให้จองนะครับ ผมเปิดให้บูชานะครับ เพื่อนำทุนทรัพย์ไปสร้างกุฏินะครับ ก็เปิดให้บูชาทีหลังนะครับ ส่วนเนื้อนี้นะครับ เป็นชนวนทองแดงเถื่อนนะครับ ผมก็จะสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผม ทองแดงเถื่อน นี่นะครับ ส่วนเนื้อถัดไปนะครับ ก็เป็นชุดกรรมการนะครับ กรรมการก็คือเป็นทองแดงเถื่อนนะครับ ลงยานะครับ สองสีนะครับ ก็มีแดงดำ มีขาวดำ แล้วก็มีเขียวดำนะครับผม ก็มีความสวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสร้างเพียง สองพัน ชุดนะครับผม ส่วนเนื้อถัดไปนะครับ ก็เป็นชุดกรรมการเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับผม เป็นเนื้อผงไม้พยุงนะครับผม ไม้พยุง แล้วก็เป็นหน้ากากนะครับ หน้ากากกระไหลทอง กระไหลนาค แล้วก็กระไหลเงินนะครับผม นี่นะครับ ก็จะสร้างเพียง สองพัน ชุดนะครับผม อันนี้ก็จะสร้างไม่เยอะนะครับ เป็นชุดกรรมการที่มีหน้ากากนั่นเองนะครับผม ส่วนเนื้อถัดไปเป็นเนื้อผงไม้พยุงนะครับผม เนื้อผงไม้พยุงเลย ก็เป็นไม้มงคลนะครับ ไม้พยุงนะครับ ก็พยุงเรื่องต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องอชีวิตเรื่องปัญหาต่างๆนะครับ ใครที่ดวงไม่ดีหรืออะไรก็ฐานะไม่ดีนะครับ ก็กำลังประสบปัญหาต่างๆ ก็ก็ไม้พยุงก็ถือว่าเป็นไม้มงคลก็จะช่วยพยุงนะครับ ประคับประคองให้ทุกอย่างดีขึ้นดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับ ก็จะสร้าง หนึ่งหมื่น องค์นะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ถัด อ่า อันนี้นะครับ ส่วนถัดไปนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ตั้งแต่รายการที่ สิบหก ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม ก็สูงสามเซนนะครับผม สูงสามเซนรวมห่วงนะครับ ก็จะสร้าง ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นทองคำลงยานะครับผม จะสร้าง ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ น้อยมากๆนะครับ ส่วนถัดไปก็เป็นทองคำบริสุทธิ์นะครับ อันนี้ก็สร้าง ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ สร้างน้อยนะครับ ก็น้ำหนัก สิบห้า กรัมนะครับ ก็ประมาณบาทหนึ่งนะครับ ทองคำประมาณบาทหนึ่ง อันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาสามสีหน้ากากทองคำนะครับ ก็จะสร้างหนึ่งร้อยเก้าเหรียญนะครับผม นี่นะครับ สามสีสวยงาม อันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาสามสี อ่า อันนี้เป็นไม่มีหน้ากากนะครับ อันนี้สร้าง สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับผม สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์เลย จะสร้าง สามพัน เหรียญนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจะสร้างปานกลางนะครับผมไม่ถือว่าเยอะไม่ถือว่าน้อยนะครับ ก็ประมาณปานกลาง ส่วนเนื้อนี้เป็นนวโลหะเต็มสูตรนะครับ สร้าง สามพัน เหรียญนะครับ สามพัน นะครับผม นะครับ นวะเต็มสูตร ส่วนอันนี้เป็นมหาชนวนชุบแบล็กโรเดียมลายทองนะครับ เหมือนกับพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ก็จะสร้างที่ หนึ่งพัน เหรียญเท่ากับพิมพ์ใหญ่นะครับ เท่ากันนะครับ อันนี้เป็นกระไหลทองลงยาแดงก็เป็นเนื้อนิยมนะครับ อันนี้ก็สร้างเท่ากับพิมพ์ใหญ่ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับผม ส่วนเนื้อนี้นะครับก็เป็นซาตินนะครับ ซาตินเงินนะครับ ก็จะสร้าง สามพัน เหมือนกันนะครับผม สามพัน เหรียญ อันนี้เป็นซาตินทองแดงนะครับ ก็สร้าง สามพัน เหรียญเท่ากันนะครับผม ส่วนเนื้อนี้เป็นตะกั่วนะครับ ตะกั่วกรุเก่ากาญจนบุรีนะครับผมก็สร้าง ห้าพัน เหรียญนะครับผม อันนี้สร้าง ห้าพัน ใหญ่ก็จะมีการ พิมพ์ใหญ่จะมีหน้ากากนะครับผม แต่ว่าพิมพ์เล็กจะไม่มีหน้ากากนะครับ ส่วนเนื้อนี้นะครับ ก็เป็นชนวนทองแดงเถื่อนนะครับผม ก็จะสร้าง สามหมื่น เหรียญนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนเนื้อผงไม้พยูงนะครับผม พิมพ์เล็กก็มีนะครับ จะสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ จะสร้างที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ไม้พยุง ส่วนเนื้อนี้นะครับ ไม่มีในรายการจองนะครับ ก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ มีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ ก็เนื้อทองทิพย์นี่แจกให้กับผู้ไปร่วมงานพุทธาภิเษกนะครับผมที่วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมก็สำหรับงานพุทธาภิเษกนะครับ ก็มีเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมปี สองห้าหกสาม นะครับผมก็ต้นปีที่แล้วนะครับผมก็โดยมีพระเถราจารย์นะครับผมร่วมปลุกเสกถึง ยี่สิบ ท่านนะครับ ก็เป็นนะครับเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่นะครับผมก็เป็นพิธีหลังจากรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับผมก็ถัดกันมาประมาณ สาม เกือบเกือบเดือนนะครับ ประมาณ สาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีความสุดยอดนะครับ เรื่องชนวนมวลสารต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ทองทิพย์ก็เป็นเหรียญแจกคนไปร่วมงานนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคานะครับผม ส่วนเนื้อถัดไปนะครับ อันนี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับ ก็เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ อันนี้ก็ไม่มีในรายการจองนะครับ ก็ เป็น เปิดให้บูชานะครับ สมทบทุนสร้างเรือนรับรองนะครับผม นี่นะครับก็ไม่ได้มีให้ในรายการจองนะครับผมก็เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนั่นเองนะครับผม ส่วนเนื้อนี้นะครับก็เป็นกระไหล่เงินนะครับลงยานะครับสองสีนะครับก็ลงยาแดงกับน้ำเงินนะครับก็อันนี้เป็นพิมพ์พิเศษเหมือนกันนะครับอันนี้แจกให้กับ คนที่มาช่วยงานวัดนะครับผมช่วยงานช่วยจัดงานนะครับช่วยจัดงานพุทธาภิเษกต่างๆนะครับก็เหรียญนี้ก็จะมี ต่อโค้ดคำว่าพิเศษไว้ตรงด้านล่างนี้นะครับด้านล่างตรง ใกล้ๆตรงหางพญาเต่านะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีราคานะครับผมเพราะเป็นเหรียญแจกคนช่วยงานนะครับผม ก็นี่ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับของพญาเต่าเรือนรุ่นแรกนะครับของวัดจุฬามณีนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมก็ เปิดให้บูชานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้า มกราคมปีสองห้าหกสามนั่นเองนะครับผม ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม ก็นี่ก็เป็นรายการจัดสร้างนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษก็คืออักขระ จีนที่ประทับลงบนเหรียญนะครับโชคลาภฟ้าประทานนะครับแล้วยังมียันของพระคาถาหัวใจเศรษฐีนะครับอุอากะสะด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งในคำสอนนะครับของพระพุทธเจ้านะครับทางแห่งผู้ประเสริฐนั่นเองนะครับทางแห่งความสุขนะครับแล้วก็มียันสุดยอดมหามงคลต่างๆนะครับผมที่ประทับลงบนเหรียญอีกมากมายนะครับผมก็ ความเข้มขลังนะครับความ สุดยอดนะครับของเหรียญนะครับแล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นพญาเต่าเรือนนะครับผมก็ สมกับชื่อรุ่นนะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับรวยถาวรนะครับผมสำหรับรุ่นพญาเต่าเรือนนะครับผมก็ ต้อง อขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับแล้วก็ได้มีเหรียญที่ สวยงามนะครับแล้วก็เป็นมงคลนะครับไว้บูชานะครับไว้กับ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับผมก็ ผมก็เอาเรื่องราวนะครับในการจัดสร้างนะครับมาแบ่งปันกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับรายการจัดสร้างก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ สำหรับรายการที่นอกเหนือจากนี้ก็ คิดว่าไม่น่ามีนะครับเพราะว่า รายการนี้ก็คือ ข้อมูลก็ เอามาจากนะครับผมก็ดูจากทาง เพจของวัดในการประชาสัมพันธ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ เช็คโดยละเอียดแล้วนะครับก็คิดว่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในอนาคตนะครับอาจจะมีเหรียญอะไรที่ลงยาหรือว่ามีเหรียญอะไรที่แปลกไปจากรายการจัดสร้างทั้งหมดนี้ก็ถือว่าก็อาจจะไม่ใช่เหรียญแท้นะครับของทางวัดนะครับผมก็ เป็นข้อมูลนะครับในการที่ให้เรานะครับไป เปรียบเทียบนะครับหรือว่าเป็นข้อมูลให้เราศึกษาแล้วก็เป็นแนวทางในการเช่าหาต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับวันนี้ก็ ต้องฝากกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะ นำเรื่องราวดีๆนะครับมาแบ่งปันกันต่อไปนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกดซับนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ